สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเกี่ยวกับคลิปนี้เราก็จะมาในข้อที่ว่า คุณมีดวงเหนือกว่าศัตรูเขาทำอะไรคุณไม่ได้ สำหรับพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ ตรวจสอบลัคนาราศีของคุณ และตรวจสอบลัคนาราศีของศัตรูของคุณนะ ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ ทรัสราศีพฤษภธาตุดิน แคปริคอนราศีมังกรชาวธาตุดิน เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำ เลโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ อคอเรียสราศีกุมชาวธาตุลม เจมินายราศีมิถุนชาวธาตุลม แล้วก็ไฟธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณนะมีเลขห้า สิบสาม สอง สิบสอง สาม สิบ สิบห้า แล้วก็ยี่สิบสามนะคะ พลังงานของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็น ไพ่พรหมยานเทพศุกร์นะคะ ท้าววิรูหก ท้าวทัตตรสนะ ก็จะหมายถึง สำหรับใครที่มี ดาวศุกร์นะทับลัคนาหรือว่าดาวศุกร์ อยู่ตำแหน่งที่เป็นเกษตรนะคะ ก็ถือได้ว่า ดาวศุกร์นี้หมายถึงโภคทรัพย์ ความอุดมสมบูรณ์ และก็ความรัก และก็หมายถึง บุคคลที่มีรูปงามเจ้าสำราญนะคะ เป็นคนร่ำรวย เป็นคนที่มีความสมบูรณ์พูนสุข ความร่าเริง ความแจ่มใส สะดวกสบายทั้งกายแล้วก็ใจ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับได้พบแต่ความสำเร็จในด้านของการงานและการเงิน สำหรับคนโสดนะจะมีดวงโดดเด่นในเรื่องของความรักนะอาจจะได้เจอ ความรักหรือว่า Phoprak หรือว่าตกหลุมรักใครบางคนนะตอนนี้เวลานี้เป็นช่วงของชีวิตของคุณกำลังเสพสุขนะคะได้รับความสะดวกสบายนะคะ ท้าววิรูหกนะสำหรับไพ่ท้าววิรูหกก็จะหมายถึง เอ่อ บุคคลที่มีความเก่งกาจสามารถเฉลียวฉลาดมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงค่อนข้างที่จะดื้อรั้นเอาแต่ใจชีวิตจึงเต็มไปด้วยความ แข็งขันนะแล้วก็มีในเรื่องของอุปสรรคที่ต้องฝ่าฟันนะจะต้องใช้ความอดทน นะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการชอบอาสาหรือว่าขันอาสาผู้อื่นทำกิจการต่างๆนะอาจจะเหมือนกับว่าทำให้คนอื่นเอารัดเอาเปรียบเราได้นะหรือว่าอาจจะทำให้คนอิจฉาริษยาเรานะคะกลั่นแกล้งเรา ท้าวทัตตรสนะคะก็จะหมายถึง ความเป็นสิริมงคลนะคะ บุคคลที่จับได้ไพ่ใบนี้จะได้รับการดูแลและคุ้มครองจากเทพและก็พรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าจะมี อุปสรรคหรือว่าอันตรายต่างๆนะคะ ใหญ่หลวงก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยไม่ทำให้บาดเจ็บแน่นอนนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการงานที่จะต้องใช้สติปัญญาและความจำค่อนข้างสูงนะ ก็ระวังในเรื่องของการใช้เงินมือเติบนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของ อุดมไปด้วย ลาภสมบัตินะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานโดดเด่น เรามาดูพลังงานของคุณนะคะ ไพ่ยิปซี ตรวจสอบพลังงานของคุณนะ ที่มีดวงเหนือกว่าศัตรูเป็นอย่างไรนะคะ ดวงของคุณเหนือกว่าศัตรูเป็นอย่างไรนะคะ แรนดอมเป็นคลิปพลังงานรวมนะคะ ถ้าเป็นพลังงานบวก หรือว่าการทำนายดวงที่ดี กดน้อมรับนะคะ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเนาะ พลังงานของคุณดวงของคุณเหนือกว่าศัตรู ด้านใดโดดเด่นด้านใดนะคะ ดวงของคุณ โดดเด่นเรื่องอะไรณตอนนี้เวลานี้ Ace of Pentacles นะคะ เป็นบุคคลที่มีความสำเร็จได้รับโอกาสดีๆนะคะ หรือว่าถ้าเสี่ยงโชคก็จะมีโชคลาภ หรือว่าได้โอกาสในเรื่องของการเอ่อมอบหมายหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง พลังงานของคุณเปรียบเสมือนเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ ที่มีความรู้มีความสามารถนะคะ มีในเรื่องของเอ่อคุณธรรม ความดีงาม สิ่งดีงาม ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ คุณเป็นคนที่มีความฉลาดนะคะ มีความเก่งกล้า มีความสามารถนะ เป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตา ชอบช่วยเหลือ ชอบทำบุญ ชอบแบ่งปันคนอื่นนะ มีน้ำจิตน้ำใจที่ดีต่อเพื่อนๆ และก็สังคมรอบข้าง เป็นคนที่มีความพยายาม มีความมุมานะ มีความอุตสาหะ มีความอดทน และนะคะ The Sun นี่เป็นพลังงานของคนที่มีชื่อเสียง มีความสำเร็จทุกๆด้าน ไม่ว่าจะทำกิจการงานสิ่งใด ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ได้รับโอกาสดีๆอยู่เสมอ และ หากมีสิ่งใดนะ ที่มาทำลายหรือว่า เอ่อบ่อนทำลายคุณนะ หรือว่ามีศัตรูหมู่มารใดที่มากลั่นแกล้งคุณ บุคคลเหล่านั้นนะ จะได้รับ การลงโทษนะ การตัดสิน การพิพากษาตัวของคุณจะได้รับความยุติธรรมนะ คุณธรรมความดีงามจะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ The Judgment ออกมา ไพ่ของในเรื่องของเอ่อเวรกรรมหรือว่าการหมดเวรหมดกรรมในเรื่องของการงานหรือว่าอุปสรรคต่างๆ การงานของคุณจะมีความเจริญก้าวหน้า ได้รับโอกาสดีๆนะ ได้รับ ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ บุญกุศลที่คุณทำนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดก็ตาม สะท้อนย้อนกลับมาส่งเสริมให้คุณเหมือนกับหาทางออกได้ในชีวิตหรือว่าชี้ช่องชี้แนะแนวทางนะคะ หากคุณมีในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆ มี ที่มิสามารถที่จะเอ่อหลุดพ้นได้นะ คุณจะต้องใช้ความพยายามความอดทนและรอโอกาสนั้น เพื่อที่ให้คุณนะได้เจอหนทางที่นำไปสู่เส้นชัยนะ พลังงานของคุณเป็น The Emperor และ The Justice นะคะ The Hierophant แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ ประสบ ในเรื่องของความโชคดี มีโชคลาภ มีชื่อเสียง มีความโดดเด่น มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต ได้รับความสำเร็จ ได้รับเอ่อได้รับการช่วยเหลือ และก็อุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ และก็มีสิ่งดีงาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวงนะคะ เป็นพลังงานที่แบบเรียกว่าไพ่อาคาน่านะ ไพ่ใหญ่ๆเนี่ยคือออกมาคือ หนึ่งนะคะ The Sun สอง The Emperor สาม The Strength นะคะ แล้วก็ The Judgment The Justice เอ่อ Ace of Pentacles นะคะ The Hierophant ดูสิ หก ใบด้วยกันนะ สอง สี่ หก เจ็ด ใบด้วยกันนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นพลังงานของคนที่มีดวงเหนือกว่าศัตรูมากๆเลยทีเดียวนะคะ ไพ่อาคาน่ามีทั้งหมด เอ่อ ยี่สิบสอง ใบนะคะ ดูสิคุณได้มาตั้งเจ็ดใบเนี่ย เป็นดวงที่เหนือศัตรูจริงๆนะคะ เป็นดวงที่มีความโดดเด่น มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ ไม่ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจการงานสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณ ดวงของคุณเหนือกว่าศัตรูในเรื่องใดนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใด นะคะ มีเหตุการณ์เรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แล้วคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณนั้นนะทำไมถึงเจออุปสรรคนะเจอเหตุการณ์เรื่องราวมากมายเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวชีวิตของคุณกันในอดีตนะคะ ว่าชีวิตของคุณประสบพบเจอเรื่องราวสิ่งใดนะคะ The Temperance มีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานนะคะ เหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยไม่ว่าจะไปทำธุรกิจการงานสิ่งใด นะคุณใช้ในเรื่องของความรู้ความสามารถและคุณมีความสุขนะกับการที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความสำเร็จของคุณมาจากความมุ่งมั่นความอุตสาหะและความมุ่งมั่นความตั้งใจ คุณได้รับการช่วยเหลือนะจากคนในครอบครัวและนะบางครั้งคุณก็ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองนะช่วยผลักดันให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิต คุณใช้ชีวิตอย่างอิสระ หรือว่าบางคนบางท่านก็อาจจะทำงานอิสระนะคะ ในรูปแบบต่างๆ ตามความรู้ความสามารถของคุณ คุณรอคอยโอกาสนะคะ รอคอยความสำเร็จ รอคอยในเรื่องผลผลิตต่างๆนะคะ สิ่งที่คุณสร้างไว้ สิ่งที่คุณทำไว้นะคะ ครั้งในอดีตคุณเจออุปสรรคมากมายนะคะ เจอบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างธุรกิจการงานที่มันเหมือนกับจะต้องทำอยู่ในองค์กรที่จะต้องเจออุปสรรคเจอบุคคลมากมายนะ คอยกลั่นแกล้งคอยอิจฉา คอยขัดแข้งขัดขา ขัดผลประโยชน์ของคุณต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ชีวิตของคุณปัจจุบันและก็อนาคต คุณจะได้เจอความสำเร็จนะคะ ได้พบ เอ่อสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองข้าวของ หรือว่าเป็นในเรื่องของความสุขกายสบายใจ ความโชคดีนะคะ แต่ถามว่าอุปสรรคของคุณหมดสิ้นไปแล้วหรือยัง เพราะงานที่คุณทำเนี่ยมันจะต้องใช้แรงนะ ใช้กำลังใจ ใช้ความมุ่งมั่นความตั้งใจนะคะ เจ้ากรรมนายเวรอาจจะยังไม่หมดนะคะ หรือว่าความวิตกกังวลใจอยู่ที่จิตใจของคุณนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ แต่ขอให้คุณเหมือนกับมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ มีใจรักแล้วก็เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ หรือว่าคุณจะผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากน้อยแค่ไหน สิ่งที่คุณเรียนรู้มานะคะ การแสดงออกความรู้ความสามารถของคุณเนี่ย ความอดทนของคุณจะทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าหากมีในเรื่องของศัตรูหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรนะ มาขัดแข้งขัดขวางคุณ ขัดผลประโยชน์ของคุณนะ บุคคลเหล่านั้นเจ้ากรรมนายเวรของคุณอาจจะมีพลังงานที่มันเหมือนกับ เรียกว่าเป็นคนที่นะ เหมือนมีความโดดเด่นนะ เหมือนมีความเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา แต่ภายในจิตใจของเขามีความคิดความอ่านที่ต้องการที่อยากจะโค่นล้มคุณ หรือว่าวางแผนทำให้คุณนะ เหมือนกับหมดสิ้นนะทุกสิ่งทุกอย่าง หรือว่าบั่นทอนจิตใจของคุณในรูปแบบต่างๆ ในเรื่องของการส่อง ในเรื่องของการพูด ในเรื่องของการวิจารณ์คุณนะ เพื่อที่ทำให้คุณเหมือนกับ เอ่อ เรียกว่าหมดกำลังใจในการทำงานเนี่ย เขาคอยสอดส่อง เขาคอยดูพฤติกรรมของคุณ นะคะว่าคุณเนี่ยจะมีการทำงานในรูปแบบไหนหรือว่าทำงานนะคะที่เหมือนกับว่าทำให้เขานะคะพ่ายแพ้คุณหรือเปล่าอารมณ์นี้มันเหมือนกับว่ามีทั้งศัตรูหรือว่ามีทั้งคนที่คอยอิจฉาคุณแต่เขาไม่สามารถที่ทำอะไรคุณได้เขาคอยสอดส่องดูผลงานของคุณดูชีวิตของคุณดูความสำเร็จของคุณนะพลังงานของคุณเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นเพื่อนร่วมงานเก่าๆนะคะที่คอยติดตามตามส่องชีวิตของคุณไม่คลาดสายตาเพราะตัวของพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้มีความโดดเด่นไม่ได้มีความรู้ความสามารถเทียบเท่ากันกับคุณน่ะประมาณที่แบบ เหมือนมีความอิจฉา มีความเขม่นในใจลึกๆนะคะไม่อยากจะให้คุณร่ำรวยไม่อยากจะให้คุณประสบความสำเร็จและก็ยังมีพลังงานของคนที่แอบรักคุณนะคะแอบหึงหวงคุณแต่ไม่สามารถที่จะครอบครองคุณได้ประมาณนี้ก็จะเป็นพลังงานของคนรักเก่าแฟนเก่าความสัมพันธ์เก่านะคะที่เหมือนกับว่าณตอนนั้นเวลานั้นถ้าหากเขาปฏิเสธคุณเขาทำให้คุณเสียใจ นะคะเขาก็ทิ้งคุณไปไปมีความสัมพันธ์อื่นเมื่อเขาไปเลือกความสัมพันธ์อื่นแล้วชีวิตของเขาไม่มีความสุขเหมือนเวรกรรมตามซัดเขานะคะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเหมือนกับไปเจอรักซ้อนเหมือนกันไปเจอคนที่นะคะมาแย่งชิงคนรักของเขาไปเหมือนกันนะเขาถูกปฏิเสธความรักความสัมพันธ์และทำให้ชีวิตรักของเขากับคนที่เขาเลือกไม่สามารถที่จะมีความสุขได้ไปต่อกันไม่ได้นั่นเองนั่นคือกงกรรมกงเกวียนที่เขาได้รับเพราะว่าเขาทำกับคุณนะแต่ตัวของคุณเนี่ยกำลังที่จะโฟกัสในเรื่องของชีวิตการงานชีวิตการเงินของตัวเองนะแล้วก็โฟกัสถึงความสุขของตัวเองนะคุณไม่ได้สนใจใครอ่ะคุณคุณกลับมารักตัวเองและคุณกลับมาเหมือนกับว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการทำงานและใช้ความรู้ความสามารถนะคะของคุณนะคะฝ่าฟันอุปสรรคนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรคุณเหมือนกับมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอะนะคะอาชีพของคุณบางคนบางท่านนะจะอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับสามารถที่จะให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะเป็นคนที่เหมือนกับคอยเยียวยานะคะช่วยเหลือคนอื่นและตัวของคุณก็ยังเยียวยาช่วยเหลือนะความรู้สึกของตัวคุณเองอ่ะคือเหมือนกับเป็นคนที่ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ใครมาปลอบประโลมใจในยามที่ทุกข์ใจในยามที่ไม่สบายใจหรือว่าตัวของคุณคือทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะด้วยตัวเองนะแล้วก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะ หลายคนนะคะหลายคนหลายท่านเนี่ยที่มาดูคลิปนี้ก็รู้สึกว่าคุณนะมีอาชีพหลายอย่าง นะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะมีชื่อเสียงมีความโดดเด่นในแวดวงสังคมนะคะแล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะดูแลนะเลี้ยงดูคนในครอบครัวให้มีความสุขนะกินอิ่มอยู่ดีมีความสุขนะแล้วคุณก็ไม่ได้สนใจในการที่แบบจะมีความรักความสัมพันธ์นะคะหรือว่ามีใครเข้ามาในชีวิตเพราะว่าคุณอาจจะเคยผ่านชีวิตการแต่งงานที่ไม่สมหวังหรือว่าเคยถูกหลอกในเรื่องของความรักมา และปัจจุบันนี้ตัวของคุณสามารถที่จะดูแลช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ คือทำมาหากินสร้างรายได้นะ มีอาชีพเป็นของตัวเองนะ มีชีวิตที่มันอิสระนะ แล้วก็มีรายได้มากมายดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลครอบครัวนะ คุณรู้สึกว่าการมีครอบครัวหรือว่าการที่เหมือนกับเรียกว่านำอะไรมาเป็น เอ่อโซ่คล้องคอเนี่ยมันเหมือนเป็นภาระบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณ คุณรู้สึกว่าการที่จะนำใครสักคนหนึ่งนะที่ไม่รักเรานะคะ เข้ามาในชีวิตของเขาของเราแล้วเขาหักหลังทรยศเราเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าทำให้ตัวของเราเนี่ย เหมือนกว่าที่จะลุกขึ้นมาสู้ขึ้นใหม่ได้เนี่ยมันเหมือนกับโอ้โหต้องใช้ระยะเวลานานก็ก็เลยทำให้ตัวของคุณเหมือนกับพยายามอดทนหรือว่าพยายามที่จะเหมือนเป็นคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองอ่ะบางบางคนบางท่านก็เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะที่เหมือนกับอดทนนะในเรื่องของการที่ทำธุรกิจการงานหรือว่าสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่ามีการที่แบบเหมือนเจออุปสรรคเจอเรื่องราวเจอเหตุการณ์มากมายนะคะแล้วก็ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนพยายามอดทนนะคะ ดิ้นรนแล้วก็เหมือนกับพัฒนาแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อตัวเองแล้วก็คนในครอบครัว ประมาณเหมือนกับว่าตัวของคุณอาจจะ เป็นคนที่ไขว่คว้าหรือว่าศึกษาหาความรู้นะคะในเรื่องของการที่ชอบค้นคว้าชอบศึกษาในเรื่องของธุรกิจการงานหรือว่าทำธุรกิจหลายสิ่งหลายอย่างนะคะใน เศรษฐกิจแบบนี้นะคะเป็นการที่เหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยคือ เอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ เรียกว่าเป็นคนที่เผื่อแผ่เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจต่อสังคมนะคะเหมือนกับตัวของคุณเนี่ยอาจจะใช้ความรู้ความสามารถนะเฉพาะด้านของคุณนะแบ่งปันนะหรือว่าชี้แนะแนวทางให้กับคนอื่นได้นะเพราะว่าบางคนบางท่านก็เป็นไลฟ์โค้ชบางคนบางท่านก็เป็นหมอดูบางคนท่านก็เป็นครูบาอาจารย์เนี่ยเหมือนกับว่าสิ่งต่างๆที่คุณได้เรียนรู้มานะคะมันเป็นเหมือนกับ ประสบการณ์ชีวิตที่ทำให้คุณนะคะสามารถที่จะนำมาเป็น วิชาการหรือว่าสามารถที่จะมาบอกเล่าให้กับคนอื่นได้รู้และก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนี้ได้อย่างมีความสุขฉะนั้นพลังงานนะคะในเรื่องของจิตใจนะในเรื่องของพลังอำนาจในเรื่องของเอ่อการที่ตัวของคุณนะมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะเมื่อผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆมาได้นะชีวิตมีความสุขมีความสำเร็จแล้วคุณสามารถที่จะเหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นะชนะอุปสรรคได้ชนะคนที่มากลั่นแกล้งนะใส่ร้ายป้ายสีคุณหรือว่าศัตรูที่มาคอยบั่นทอนจิตใจของคุณนะคะคือเขาพ่ายแพ้ในเรื่องของบุญบารมีของคุณนะแล้วก็ความเข้มแข็งในจิตใจของคุณนะคะคือศัตรูของคุณมาทุกรูปแบบเลยนะไม่ว่าคุณจะเจอศัตรูที่มีอำนาจวาสนาบุญบารมีนะที่เหมือนกับมีตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะมาข่มเหงคุณแต่คุณก็ใช้ความรักความเมตตา นะคะ เหมือนกับว่าเมตตาเขา แล้วก็ไม่ได้เหมือนกับเรียกว่าไป สร้างศัตรูกับใครประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวของคุณบางคนท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ที่เหมือนกับกว่าที่จะมาเป็นหมอดูก็เหมือนกับมีประสบการณ์ชีวิตมากมายนะคะ แล้วก็ใช้ในเรื่องของคุณธรรมสิ่งดีงามนะคะ มาคอยบอกมาคอยสอนนะบุคคลที่ต้องการ ความช่วยเหลือในด้านของการทำให้จิตใจเข้มแข็งนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้เหมือนกับ สังคมไทยหรือว่าบุคคลนะคะ ทั่วไปเนี่ยเหมือนกับเจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวบั่นทอนจิตใจนะ ตัวของคุณก็จะเป็นครูบาอาจารย์เป็นไลฟ์โค้ชนะที่มาชี้แนะแนวทางให้คำสอนนะกับคนอื่นๆได้เป็นอย่างดี พลังงานของคุณจึงเหนือกว่าศัตรูมากๆ ในด้านของจิตใจ ในด้านของอำนาจวาสนา ในด้านของบุญบารมี ในด้านของเรียกว่าจิตวิญญาณอ่ะ การหยั่งรู้บางคนท่านคือแบบมีการฝึกจิตการนั่งสมาธินะ มีในเรื่องของญาณสัมผัสจิตสัมผัสที่ เรียกว่านะเป็นญาณที่เข้มแข็งมากๆอ่ะ สามารถที่เอาชนะ นะสิ่งต่างๆได้อ่ะนะ แล้วก็เหมือนกับอ่านใจคนได้นะ รู้เห็นอนาคตได้ในบางคนบางท่านนะ ก็พลังงานที่แบบเป็นคนเข้มแข็งมากๆนะ แล้วก็ศัตรูเหมือนกับว่าเข้ามาใกล้ไม่ได้เลยนะ ศัตรูเกรงกลัวในอำนาจบารมีของคุณนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นพลังงานที่เหมือนกับในเรื่องของจิตวิญญาณ และแล้วก็ความที่ตัวของคุณเองมีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์ชีวิตสามารถที่จะสั่งสอนคนอื่นให้มีในเรื่องของความคิดทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิตได้เนาะ หลายคนหลายท่านคือเป็น เอ่อ เป็นพลังงานเหมือนครูบาอาจารย์เป็นนักบวชหรือว่าเป็นคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรไม่ว่าศัตรูจะทำอะไรกับคุณ เขาจะทำได้หรือเปล่านะ พลังงาน เดอะซันเนี่ยใครจะมาสู้พลังงานของคุณได้ พลังงานของคุณน่ะมีในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จ มีในเรื่องของคือศัตรูอ่ะนะคะ ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ แล้วก็ The Empress เนี่ยเป็นพลังงานของ ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา เป็นคนที่เหมือนกับไม่ยึดติดนะ อยู่กับอดีตนะคะ เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง คอยปกป้องดูแล เป็นคนที่มีในเรื่องของบุญบารมีนะ คอยช่วยเหลือนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เหมือนว่าชอบทำบุญชอบทำทานเนี่ย จึงทำให้ศัตรูนะที่คิดร้ายกับคุณเนี่ย โดนพิพากษาโดนลงโทษนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาทำร้ายคุณ หรือว่าถ้าเขาคิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณ คนเหล่านั้นจะได้รับผลกรรมนะ กลับคืนสนองตัวของเขาเองอย่างรุนแรงด้วยนะคะ เพราะว่าพลังงานคุณตอนนี้เหนือกว่าศัตรูมากๆ เขาคิดจะทำอะไรคุณไม่ได้ เขาคิดจะกลั่นแกล้งคุณก็ไม่ได้ พลังงานจิตใจของคุณนั้นเข้มแข็งมากๆจริงๆ ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ